โฟร์แองจี้รวมพลังสุขสน ปุ้ยก็เป็นคนประหยัดดูแลน้องทุกๆวัน ไก่จังดูดีกุลสตรีปานนั้น ก็ประจำผิดตรงไหน เจียมตัวใจดีนี่นานี่เอง อุ๊ยเพลงอะไรมันจริงๆต้องแดนให้เป็นไฟ กาละแม่ดำแต่จิตใจงามใช่ไหม ไม่กลัวใครขัดใจเดือดร้อน Oh baby แองจี้แองจี้จัดจาดีดาแองจี้แองจี้สุดเวียงกันใครแองจี้แองจี้มาเร็วไวเศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี แองจี้แองจี้จัดจาดีดาแองจี้แองจี้สุดเวียงกันใครแองจี้แองจี้มาเร็วไวเศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี เศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี
วันนี้เสนอตอนตำนานโรงเรียนสยอง
ณ เมืองแองเจิลทาวน์ในค่ำคืนอันแสนมืดมิด พระจันทร์ส่องแสงชวนให้เปล่าเปลี่ยวและวังเวง ที่โรงเรียนประถมแองเจิลกำลังจะมีเรื่องราวสยองขวัญเกิดขึ้นกับสี่สาวของเรา เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปติดตามดูกันเถอะ
โรงเรียนของเราอะลือกันว่ามีผีลุงภารโรงจอมเฮี้ยบ คอยเดินสำรวจโรงเรียนในตอนกลางคืน ถ้าเด็กคนไหนเข้ามาเล่นซนในโรงเรียนตอนกลางคืน จะได้ยินเสียงหมาหอน และผีลุงภารโรงก็จะออกมาตามหาเด็กซนนั้น
ตายแล้วตามมาแล้ว
แต่ก็ไม่มีใครเคยเห็นร่างที่แท้จริงของผีลุงภารโรง
กลัวแล้วกลัวแล้ว
เพราะเด็กที่โดนผีลุงภารโรงจับได้ ไม่มีใครรอดออกมาจากโรงเรียนได้สักคน
พอเถอะนะ จะเล่าเรื่องผีทำไมตอนนี้ล่ะเนี่ยนี่พวกเรากำลังมาเอาของที่ป้าปุ้ยลืมไว้นะและที่สำคัญทำไมต้องนึกภาพฉันโดนผีลุงภารโรงจับไปด้วยล่ะเนี่ย
โทษทีโทษทีพอนึกถึงเด็กซนนะฉันก็นึกถึงเป็นภาพกาละแม
แหมแล้วป้าน่ะรีบร้อนมากเลยไงถึงได้ลืมของไม่ได้เนี่ย
ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจลืมนี่นา
เอาหน้าเลิกเถียงกันได้แล้วยังไงก็ตกลงว่าจะมาเป็นเพื่อนกันแล้วมาช่วยกันคิดดีกว่าว่าจะเข้าโรงเรียนยังไง
นั่นสิประตูโรงเรียนก็ปิดไปแล้วด้วย
ฉันน่ะคิดเอาไว้แล้วล่ะ กระเป๋าเก็บตกจัดให้ นี่เลย
อะไรอ่ะ
โอ๊ยขอโทษหยิบผิดนะ กระเป๋าเก็บตกจัดให้อีกทีนี่ต่างหาก นี่อย่างนี้
โอ้โห เท่สุดๆเลยอะป้าปุ้ย
อุ้ยทำเป็นเท่มากกว่า
อะถือ ฮ่าฮ่าปุ้ยคิดไว้แล้วไม่มีปัญหา
โอ้โห
เอาล่ะทุกคนไปกันเลยฮึบ
เอ๊ะ
ว้ายขอโทษ
ป้าปุ้ยมีของอย่างอื่นที่ง่ายกว่านี้ไหมล่ะ อย่างเช่นบันไดอะ
มีจ้ะ
โอ้ย
โอ้ยนี่ป้าครัวแค่อะไรจะนักหนานะเนี่ย โอ้ยอย่างเนี้ยนะเหรอ
ก็ฉันไม่คิดว่ามันจะยากอย่างนี้นี่นะ
เจ็บตัวนะเนี่ย
โรงเรียนตอนกลางคืนนี่น่ากลัวจริงๆเลยเนาะ
อย่าพูดดิ วังเวงพี่ก่อนนะ
เฮ้ยแย่แล้วรูปปั้นครูใหญ่หันมาทางพวกเราแล้วหลบเร็ว
รอด้วย
ทำไงดีล่ะเราไม่มีทางผ่านด่านรูปปั้นครูใหญ่ไปได้หรอก
นี่ไก่จังเธอใช้พลังเนตรสลายใจได้ไหมล่ะ
พลังของไก่จังไม่มีผลกับสิ่งไม่มีชีวิตนะ
ทุกคนไม่ต้องห่วงฉันคิดไว้
อีกแล้ว
กระเป๋าเก็บตกจัดให้
จัดให้อีกแล้ว
เท่าที่ฉันรู้รูปปั้นครูใหญ่จะจับตาเฉพาะเด็กนักเรียนไม่จับสิ่งที่ไม่มีชีวิต
โล่งอกนึกว่าจะแย่ซะแล้ว
นี่เราผ่านมาได้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
พวกเรารีบไปเอาของป้าปุ้ยแล้วรีบกลับเถอะฉันใจคอไม่ดีเลยอะ
โอ๊ยจะต้องมาหอนตอนนี้
หมามันหอนนะเหมือนเรื่องผีลุงภารโรงที่ฉันเล่าเลย
มันหิวหรือเปล่าอ่ะ
หิวเหรอ กระเป๋าเก็บตกจัดให้
โอ้นี่ป้าเก็บของแบบนี้ไว้ในกระเป๋าด้วยเหรอเนี่ย
อันนี้มันบังเอิญนะ อ้าว
เป็นไงเป็นไง
อ๋อ ไม่ได้หอนนะหรือว่ามันไม่ได้หอนเพราะหิว
แล้วมันหอนเพราะอะไรล่ะ
หรือว่ามันหอนเพราะ
อะไร
โอ๊ยโอ๊ยจะเป็นลม เดี๋ยวฉันไปหยิบของก่อนนะ รียบร้อยแล้ว
งั้นพวกเรากลับกัน เอ๊ะ แล้วนีน่าล่ะ
อ้าวไหนอะ หายไปไหนกันหมดแล้วเพื่อนๆกาละแม ไก่จังป้าปุ้ยพวกเธออยู่ไหนอะ ไก่จังเหรอ
เสียงนีน่านี่นา
โอ้ยหรือว่า
นีน่าโดนผีดุงพาลงจอมเพี้ยจับตัวไปแล้วแน่ๆเลย
นี่เราต้องตามหานีน่านะพวกเราโฟร์แองจี้ลุ
พวกเราโฟร์แองจี้ลุย
ย
นีน่าอยู่ที่ไหน
นีน่า
นีน่า
อะไรอะ
ต้นไม้ผีสิง
ผีสิง
ฉันวิ่งไม่ไหวแล้วนะ
แล้วเราจะทำยังไงต่อไปดีล่ะไก่จัง เอาไก่จังล่ะอย่าบอกนะไก่จังก็
ช่วยด้วย ไก่จัง แย่แล้วไก่จังคงจะโดนผีลุงพาลองจับตัวไปอีกคนแล้ว
โอ้ตายแล้ว
เอ๊ะ
ใครอะ
ยุย
ผีหลอก ป้าปุ้ยป้าปุ้ยอยู่ไหนอะ ป้าปุ้ย ป้าปุ้ยเหรอ
กระแมกระแมโดนจับไปแล้ว โธ่กระแมนี่นะไก่จังพวกเธอเป็นยังไงบ้าง
อย่าไก่จังกลัวแล้ว หายใจไม่ออก
ช่วยด้วยฉันเหนื่อยแล้วพอทีปิดเพลงเถอะได้โปรด
อยากขาวนักไม่ใช่เหรอ ฉันจะทำให้เธอขาวสมใจ
ไม่อยากแล้วดำอย่างเงี้ยดีแล้ว ช่วยด้วย
ผีมาแล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วย คุณผีอย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้ว คุณครูใหญ่ พี่ครูใหญ่ น่ากลัวกว่าผีลุงพาโรงอีกแล้วช่วยด้วย
ป้าปุ้ย
พวกเราเอง
เกอะ
แล้วนี่ก็ไม่ใช่ผีนะคุณครูใหญ่จริงๆต่างหากเล่า
จิ้มจิ้มกระดุยกระดุย
ป้าปุ้ย
ครูใหญ่จริงๆด้วย
ก็จริงนะสิ
ขอโทษค่ะครูใหญ่ เรื่องมันเป็นยังไงเนี่ย
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ ฉันหลงทางพอดีมาเจอครูใหญ่เข้าครูใหญ่ก็เลยพาฉันเดินตามหาพวกเธอน่ะ
ฉันก็เหมือนกันตอนนั้นฉันกลัวมากคิดว่าโดนผีลุงพันรองจับตัวไป
ส่วนฉันตอนนั้นน่ะคิดว่าเป็นป้าปุ้ย
เหลืออีกคนเดียวใช่ไหม
เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละ
ผีพานโรงไม่มีจริงหรอกเงาดำที่ว่ากันว่าเป็นผีพานโรงอะนะจริงๆแล้วเป็นครูใหญ่อะ
แล้วทำไมตอนนั้นหมาหอนอะ
ก็เพราะมันเห็นพวกเรามาเดินตอนกลางคืนนะสิ
แล้วทำไมผีสิงล่ะ
ก็ก็ซิลล่ามานอนหลับอยู่บนนั้นไงล่ะ
แล้วเงาใหญ่ยักษ์ที่ฉันเห็นที่โรงยิมล่ะ
นั่นก็ครูใหญ่ก็ทำไฟฉายหล่นก็เลยเกิดเงาใหญ่ยักษ์บนกำแพงเฮ้ย
ดึกดึกดื่นดื่นพวกเธอมาทำอะไรกันที่โรงเรียนอะฮะรู้ไหมว่ามันอันตราย
พวกหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
นี่ดีนะที่ไม่เป็นอะไรกันวันนี้พวกเธอรีบแยกย้ายกันกลับบ้านได้แล้วและอย่าทำอย่างนี้อีกเป็นครั้งที่สองไม่เช่นนั้น จะต้องถูกลงโทษ
หมดเรื่องสักที
ที่แท้ผีลุงพานโรงจอมเฮี้ยนอะไรนั่นก็ไม่มีแต่เป็นครูใหญ่นั่นเอง
ก็ป้าปุ้ยนั่นแหละไปฟังข่าวลือนั่นมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะและของที่ป้าลืมเอาไว้อะอะไร
อ๋อ ฉันหยิบมาแล้วล่ะ
ไหนอะไรที่ทำให้พวกเราต้องมาลำบากลำบนกันขนาดนี้ นี่ไง
ดินสอ
เนี่ยแหละฉันลืมเอาดินสอกลับไปทำการบ้านนะ
โอ้โหดินสอแท่งไหนๆก็เขียนได้เหมือนกันนั่นแหละป้า
เอาแต่ถ้าไม่ใช่แท่งเนี้ยลายมือฉันจะไม่สวยนะ
โอ้ยอีกแล้วเขียนกันจนเช้าเลยนะ
เรื่องวุ่นๆของทั้งสี่สาวคราวนี้ก็ทำเอาใจหายใจคว่ำไปหมด น้องๆอย่าลืมตรวจตราสมุดหนังสือให้ดีก่อนกลับบ้านนะคะจะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนโฟร์แองจี้ว้าวเวลาหมดซะแล้วไว้ติดตามเรื่องราวของโฟร์แองจี้สี่สาวแสนซนได้ใหม่ตอนหน้านะ
ใครแองจี้แองจี้มาเร็วไวเศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี เศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี